ต่อปุ๊บไฟออกเลยนะผมนะ
โอ้ มือนี่ฮ้อนเด้แอดชิด ขอเข้าไปอยู่นำเลยเด้อ
พี่ชิดเปิดแอร์ก่อนเลย เปิดแอร์ก่อนเลย
อิจฉาคนมีแอร์ครับ
เอา
แอร์ครับ
ไวไฟกับสิย้ายมาพี่บ่บัดนี้
ครับ มีเวลา
เอาสร้างมาเดี๋ยวกันย้ายเด้อเนาะ
สายดิ สายมาหอดดิหัวหน้า
โอ้ สายนั้นต้องให้ตังค์
โอ้
ต้องให้ตังค์
สายไผสายมันดิหัวหน้า
โอ้เนาะ ลืมไป
ไม่ได้จำอยู่นี่เด้
ลืมไป
ตัดต่อสิ
ตัดต่อแล้ว แยกเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คือเอาเราแค่แบบต่อเข้าไปเครื่องเรา
ถูกต้อง
โอ้ ล่าสุดพิชิตจะมีไฟใช้แล้วพี่เชื่อพี่น้อง
ไม่ใช่จะมี มีแล้ว
มีแล้วเหรอ ไฟออกแล้วนู่น
มันต้องมีค่าแรกเข้านะ วันนี้ต้องจดมิเตอร์ไว้นะเนี่ย จดไว้ก่อนนะ
มันเข้ามิเตอร์ จดหรือยังมิเตอร์น่ะ ถ่ายรูปไหมแม่
เออ ถ่ายไว้ก่อนนะ
ก็ถ่ายได้บอก เปิดไฟใส่น่ะ ถ่ายมิเตอร์ไว้ตัว
472
เอาพี่น้อง 472 นะ FC
472
จัดไปครับพี่น้อง
แม่นบ่พี่ 472 เนาะ
เอา
472
มีคลิปไว้
จำไว้แล้วกันนะ 472
FC จำได้อยู่
472
บอก FC เอา
472 นะ FC บอมิเตอร์ไฟ
งวดนี้บ่ โอ้ มิเตอร์ไฟ
มิเตอร์ไฟบอลงวดนี้ 472
ถ้ามันอันงวดนี้ออกได้จ้ะ
ขึ้นเบิ่งมิเตอร์ไฟเนี่ยปีกว่า ว่าได้ 400 กว่าหน่วย
เหมือนแอดชิดจะมีความสุขเนาะ
วิ ล่าสุดไฟออกแล้วพี่น้อง
แอดชิดอยู่
คือเดี๋ยวตอนนี้คือภาวนาอย่างเดียว เช็คแอร์ก่อน
เช็คแอร์ก่อน
ออกแล้ว
ถ้าเช็คแอร์ก่อนอย่างอื่นนี่ก็เดี๋ยวช่างเขาก็จะดำเนินการเขาเองไง
มันจะว่าขอมีแอร์ก่อน
ขอมีแอร์ก่อนตอนนี้
เอ อ
โอ้ มอไซค์ก็พร้อมใช้งานนะ
นี่
ต่อ
ยางแบนเนาะ
FC
ปิดไว้แน่ แอดชิดไฟก็ได้
เช็คระบบแอร์นะ
ไฟห้องน้ำมึงแหม ปิดไว้แน่ เห็นว่าก็ได้เนาะ
จะร้อนๆ นะ
มีไฟเนาะ
เออ
มีไฟแล้วเปิดโชว์
ประหยัดไฟ ซอยสาดได้ไหมเนาะ
ตอนนี้พี่ชิดลองไฟนะฮะ ไฟออกแล้ว
เห็นว่ามีไฟก็ได้เนาะ
เป็นคนมีไฟอยู่
โอ้ คนมีไฟ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
วิธีเข้าห้องน้ำนะ
อยู่กับช่องอดิศร
เข้าตรงไหนก็ได้นะครับ
และช่องนกชีพแฟมิลี่
เออ ปิดไปแน่
ปิดไฟ
ล่าสุดตอนนี้เป็นคนมีไฟแล้ว
ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ
โอ้ ช่างมันทำงานแบบ
สร้าง ไฟคือบ่เอาขึ้นมาเทิงเนาะ ขึ้นติดปุ๊บ
มันสายย่านเนาะ
สายมันย่านอยู่ไหม เออ ขึ้นทางเทิงถูกไหม
นี่นี่ เสาอันนี้เขาปลดลงเมื่อคืน
ใส่ ใส่
ใช่ ใช่ มันมีเสา
ตัวแรกนี่ไหม แรกนะ
เพื่อนเอา เขาเอาเสาออกไป
โอ้
เพราะว่ามัน นี่มันต่ำเนาะ ต้องเอาขึ้นไปใส่
เด้เสามันเพิ่นปลดลงว่ะ
มันมีเสา
เสา มันมีเสา
เสา
นี่เด้ นี่เสา นี่ นี่ นี่
เอาตั้ง เอาขึ้นตั้งให้เพื่อนเนี่ยครับ มันมีเสาเมื่อคืนนี่นะ
บ่ เอาขึ้นความคุณเลย
เออเพิ่นค้ำไว้ซื่อๆนี่เดตะปู
ยึดกับตัวบ้านเลยก็ได้
ยึดกับตัวบ้านเลย
เพิ่นตอกไว้นะ FC
เอาเหล็กยึดกับตัวบ้านเลย
เพิ่นตอกตะปูไว้เฉยๆ เพิ่นค้ำไว้ให้มันแบบสูง มันจะมีเป็น
เอาขึ้นได้ยังเขาเอาแหลกขึ้นไปติดใส่ปุ่นมันก็สูงแล้ว
ดึงสายเข้าตัวบ้านเลย ใช่ไหม
ใช่เอาขึ้น บนนี้นะแล้วไปติดใส่ตัวยัวตัวแรก
ขึ้นทางหลังนะ
ลากสายดำเข้าไปเลยครับ
มันขึ้นได้บ่ มันจังบ่ต่ำนะ
ไม่เมื่อคืนนี้เขาถอดเสาอันนี้ออกไงตอนเอาบ้านลง
บ่ต้องติดก็ได้เสา เออ นี่ นั่นละ นี่เออนั่นละ
เรียบร้อยเลย
เด้ลักอันลุมมันค่ะ ระหว่างอัน
มองขาบันไดบ่ลง
มันจังบ่เกะกะใจนะ
หาบันได
เออเอาไปข้างในหมดดิเขาสู้เขาใน นั่นแหละเออ
นะครับขาบันไดครับหลุมมัน ตั้งได้อยู่บ่หรือว่าติดหลังคา
บ่เอาไปเล็กไปติดทางเทิงเลยนะ
ยึดใส่ไงครับ
ติดได้บ่
หน้าบ้านนี่
ตัวยั่วตัวแรกใช่ไหม
คุณครับ
เออตัวยั่วตัวแรก
ช่างกำลัง
นั่นดีได้
เจ้าภาพเขาบ่ได้บอกชุมเจ้ามา
เจ้าของบ้านออกมาตกใจเลย
โอ้
สุดตกใจ
เพราะถ้ามีก็ได้ถ้ามีใส่แล็กใส่แล็กก็สิ ดึง
ดึงติงซื่อๆเนาะ
ตึงแล้วมาใส่แล็กทั้งทีก็ได้
อ๋อกำลังจะขึ้นใส่แหลกนะครับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะกัปตัน
แล็ก
แหลก โอเคเนาะคลิปนี้ก็
กัปตันสำเนียงกัปตันจะเป็นเหล็กแล้ว
จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะในที่สุดบ้านแอ
ถ้าเอาใส่ข้างหน้าได้
โอเค
ปก็มี
ป่ะพี่
นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณ
ไฟ นะครับ
ใส่นี่
นี้นะครับ
คลิปนี้สวัสดีครับ
เน็บไปนี่
ช่างกำลัง
เออแล็กเน็บไปนี่
เอา มันต่ำ
ต่ำ
เออเอาขึ้นเทิงแม่ติดตัวยั่วตัวเทิงแม่
นี่จะได้อะไร
มันยังสูงนะ
เอาปะ
กำลังเริ่ม
ของเจ้าตะมือนั่นนะ
โอ้ยนั่งรถติดแล้ว
โอ้ยเสื่อกินอยู่บ้านมึง
รถกัปตัน โอ้ยรถตัวเองอยู่นี่
กินบ่เบิดอยู่เนาะ
กำลังเริ่ม
คอยกินน้ำเลยแล้วคอยเมาคอยเศร้ากินเลย
ต่อสายไฟ ติดเหล็กอยู่นะ
ล่าสุดก็
เงี้ยไหนสิ
ทำการติดตั้งสายไฟใน
จู
เพราะว่า
เครื่องไฟ
อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะ เครื่องมือช่างแล้วก็จะลองแอร์ว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นของไผอันนี้นะ
ได้ละคุณนายเจ้าลงมาไป
อันนี้ของย่าอาชีครับ
โอ้
นี่ฮะอัปเดตล่าสุดเนาะ ช่างก็เริ่มลุยงานบ้านแอดชิดแล้วนะครับทุกท่าน ก็ฝากช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เอ้า โทรศัพท์
นะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ก็บรรยากาศในการ
แจ้งอยู่ด้วย
ดูบ้านพิชิตนะ FC หลังจากที่ทำการเคลื่อนย้าย
เบิ่งแบบนี้ แจ้งแบบ
กัปตันเปิดมาแตะพุนบ่
มา เป็นหลังสุดท้ายนะครับ
ครับผม
โอ้ยชุมเจ้าเปิดมาแตะพุน
ผู้ว่าผู้เกิด
เอาไปแล้วเด้อรถน่ะ
มาไปด้วยกันไหม
ตีเรียบ
ไปก่อน
คือถ้าไปอยากเปลี่ยนแค่ไหนตีเรียบ
หลังสุดท้ายครับให้
เราเอาแค่นี้ครับ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
คืนนี้ก็เกือบตี 3 นะกว่าจะ
ไปก่อน ยายยังไม่ถึง
ไปที่ห้องนะ ไม่ถึงเหรอ
มันล็อกเนี่ยเมื่อกี้หันมันดับ
ก็มารอดูวันนี้นะครับทีมช่างก็กำลังดู
เอารถไปเลย
ความเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เชื่อมไฟนะครับเข้าตัวบ้านก็กำลังดำเนินการ
เอาก้อนปอนได้ไหน
ต่อไปก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ ซึ่งทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อให้ใช้งานได้นะครับ ก็มีการ ถอดเนาะนั่นนะฝั่งโน้นนะครับ กำลังจะทำการต่อแอร์ใหม่นะครับ FC
มันหลายไม้นะมันฮัก
มุนอับยาเจ้า
รายงานล่าสุดนะครับช่วงเที่ยงวันของวันนี้นะครับที่บ้านพิชิตนะครับ
ป้านั่นเอา ป้านั่นเอาของข่อยลงมัน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องอดิศรแฟมิลี่กันด้วยนะครับ
เอาแป้ง
เรามาดูกันต่อนะครับบ้าน พิชิต
ต้องเอาแบบเปลี่ยนกองไม้ไปเลยป่ะ เปลี่ยนเป็นทั้งแถวเลยป่ะ กองนึงก็สี่
อัปเดตงานนะครับ
เมื่อคืนนี้แม่ขานทาแม่ละเมอ
ตีสองมาหอด
บ่อู้
ตีสอง
ตีสองพุ่นเนาะ
เจ้าคนใดแม่
ขึ้นไปเลย
โย
ลองดูนี่เถอะ โอ้โห งอนขนาดนี้
ก็ฮ้อนแล้วยามเถียงลูกเลย
เที่ยงวันคักๆเลยครับช่างขึ้นไปตอน
อ่ะนั่ง นั่งอ่ะ
ร้อนอยู่ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในนามซ่องโจ้ จำปาดงนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องโจ้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามคลิปให้โจ้ด้วยนะคะ โจ้จำปาดงค่ะ โจ้จำปาดงนะคะ สวัสดีค่ะ